นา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 เฮ้ย เหนื่อยจังเลย เฮ้ยครูก็สั่งการบ้านเหลือเกินเฮ้ยส่องผีหน่อย เฮ้ยส่องส่องส่อง ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรทำไมครูเตือนใจทำไม มาที่นี่ เฮ้ยเสียงอะไรน่ะเฮ้ย นี่เลยว้ายเห็นเต็มต่อหน้าต่อตาเลยเอ้ยเปิดไฟส่องกันว้าวเห็นชัดขนาดนี้กูไปดีกว่า เฮ้ยอย่าตามมา จบแล้วเขาก็โดนกระซวกไส้ตาย